เรากลัวแพ้ ไม่มีใครอยากแพ้ นะแม่อีนั่นมันแย่งได้แล้วหนูกลัวแพ้ค่ะหนูเลยอยากได้มันกลับมานะทั้งที่ความจริงมันอาจจะไม่ได้ดีกับชีวิตเราอะไรเลย แม่งพูดโคตรโดน ลูกค้าเชื่อปะ ตั้งแต่ครูแจ๋ม coaching ลูกศิษย์มานะ ส่วนใหญ่เนี่ยแม่หนูอยากได้คืนหนูอยากได้คืนนะคะพอให้เขียนข้อดีกับข้อเสียไอ้ห่าไม่ดีไม่มีข้อดีอะไรเลย นะเนี่ย พอครูแจ๋มบอกเริ่มขบวนการนี้ค่ะลูกสาว เขียนข้อดีกับข้อเสียค่ะลูกสาวนะคะสรุปพอเขียนไปเขียนมาเสร็จปุ๊บเอ้า มีแต่ข้อเสีย ที่อยากได้มันกลับมาเพราะอะไรนะกลัวแพ้นะแพ้ไม่ได้ชีวิตนี้กูแพ้ไม่ได้ชีวิตนี้กูจะยอมอีนั่นเหรอนะทั้งที่ความจริงเนี่ยหนูแพ้บ้างก็ได้ ลูกหนูแพ้บ้างก็ได้ถ้าของรางวัลชิ้นนั้นน่ะนะถ้วยรางวัลชิ้นนั้นน่ะมันไม่เลอค่า นะครูแจ๋มจะไม่แข่งวิ่งนะคะถ้าการแข่งวิ่งอันนั้นน่ะของรางวัลมันไม่เร้าใจ ลูกค้าครูแจ๋มไม่เคยต้องชนะทุกอย่างนะแพ้บ้างก็ได้กูแพ้ก็ได้นะถ้าสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายหรือสิ่งที่มันเป็นรางวัลน่ะมันไม่ดีหาอะไรกับชีวิตครูแจ๋มเลยอะ เข้าใจปะ เชื่อปะบางคนเรียนกับครูแจ๋ม day one เนี่ยนะในคลาสที่ดึงดูดแฟนเก่าเนี่ยทำให้ผัวเก่ากลับมาดีกับเราอีกครั้งเนี่ยทำให้ผัวเก่ากลับมารักกับเราอีกครั้งเนี่ยเชื่อปะเรียนแค่ day one เนี่ยบอกครูแจ๋มเลยว่าโอเค หนูไม่ได้รักเขานะ หนูแค่กลัวแพ้ค่ะ เขาไม่ได้ดีอะไรกับเราเลยค่ะ